ครับสวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มีเหรียญท้าวเวสมาให้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มีมาให้ชม สองเนื้อนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสตะ สตะโบราณนะครับ องค์นี้เป็น เนื้อผงนะครับ เนื้อผงไม้แก่นขนุน หรือว่ารุ่นสามเทพนะครับ มีมาพร้อมกล่องแบบนี้ครับ มาดู เหรียญ องค์นี้ครับ เหรียญคมชัดมากนะครับ จะเป็นเหรียญขนาดกลางนะครับ จะเล็กกว่าเหรียญจำปีหน่อยหนึ่งนะครับ จะมีโค้ดตอกตรงนี้ครับผม ตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้ครับมีโค้ดตอก ขอบเหรียญก็เป็นรอยตัดนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีเลขโค้ดด้วยครับเลขโค้ดอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างล่าง เลขโค้ด ชั่วโมงนี้ท้าวเวสมาแรงนะครับต้องรีบเก็บ เหรียญห่วงนะครับ เดี๋ยวมาชมอีกหนึ่งองค์ องค์นี้เป็นเนื้อผงไม้แก่นขนุน ถือว่าคมครับคม คมชัด จัดเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ออกแบบบล็อกได้สวยมาก ก็จะประมาณนี้ครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ